วันนี้ฟังเพลงร้องสดกับธรรมชาติ วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มในตาโสภาเหมือนจันทร์ผ่อง ไปไหนเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกท้องร่อง มัวแต่มองของในร่มผ้า เอ้ยชอ ลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไหนมา สวยขาด บาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือน เอาทองมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้ละต้องมีแฟนหล่อ พี่เองละต่ำเหมือนต่อหม้อ บุญไม่พอนั่งร้องไห้ เอ้ยชอ ใบเลียวรักสาวข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟ สวยขาด บาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ขอให้มีความสุขครับ